ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจ ในธรรมทั้งหลาย การบรรยายปาฐกถาธรรมในวันนี้อาตมาก็ยังคง กล่าวไปด้วย ความมุ่งหมาย ว่า ธรรมะ ต้องกลับมา ถ้าธรรมะไม่กลับมาโลกาจะต้องวินาศ หรืออย่างน้อยที่สุดมนุษย์ก็ยังคงต้องละอายแมว ต่อไปตามเดิม ท่านลองคิดดูสังเกตดูว่า มีแมวตัวไหน ปวดหัวเหมือนกับคนบ้าง มีแมวตัวไหนนอนไม่หลับจนต้องกินยานอนหลับเหมือนกับคนบ้าง แมวตัวไหนเป็นโรคประสาทซึ่งกล่าวกันว่าในเมืองไทยนี่เป็นกันตั้ง 700,000 คนแล้ว แมวตัวไหนเป็นโรคจิต ซึ่งกล่าวกันว่าในเมืองไทยนี่เป็นตั้ง 20,000 คนแล้ว ยา แก้ปวดศีรษะยาให้นอนหลับที่มนุษย์กินกันวันหนึ่งวันหนึ่งทั้งโลกคงจะเป็นตันๆเป็นแน่ แต่แมวไม่ต้องกินสักเม็ดเดียว มนุษย์ยังคงอายแมวต้องละอายแมวอยู่อย่างนี้ สิ่งที่จะช่วยได้ก็คือธรรมะเท่านั้น ถ้ามนุษย์มีธรรมะมนุษย์ก็จะไม่มีอาการอย่างนั้น ไม่มีอาการปวดศีรษะนอนไม่หลับเป็นโรคประสาทเป็นโรคจิตอย่างนั้น เพราะฉะนั้นขอให้ธรรมะกลับมา ปาฐกถาธรรม ก็ต้องกล่าวถึงธรรม ที่จะเป็นทางรอดของคนทั้งโลก ตามพระพุทธประสงค์ พระองค์ตรัสแล้วตรัสเล่าว่าธรรมวินัยนี้คือศาสนานี้ จะอยู่ในโลกเพื่อประโยชน์แก่ มหาชนทั้งเทวดาและมนุษย์ ถ้าธรรมะมีในโลกโลกก็จะไม่เกิดวิกฤตการณ์อย่างที่กำลังเกิดอยู่ ทั้งบนดินเป็นสงครามร้อน อย่างที่ตะวันออกกลาง และเป็นสงครามใต้ดินเป็นสงครามเย็นอย่างที่มีอยู่ตลอดเวลา หรือแม้ที่สุดแต่ว่าเรื่องภายในประเทศไทยของเรา ถ้าเราจะมีธรรมะกันบ้างแล้ว ก็ไม่ต้องสั่งน้ำตาลสีแป้งมากินแทนน้ำตาลสีรำ ซึ่งหนังสือพิมพ์เขาเขียนกันว่าต้องมีเงินชดเชยเกี่ยวกับเรื่องนี้หลายร้อยล้าน แล้วยังบีบบังคับให้เราต้องไปบีบราคาอ้อยในฤดูหน้า ลำบากยุ่งยากในการควบคุมการซื้อการขายการจะลักลอบเอาออก ก็ต้องมีการด่าทอล้อเลียนกัน เรื่องหน้ากระดาษหนังสือพิมพ์ไปหลายร้อยหน้าหลายพันหน้า ถ้าเรามีธรรมะ อย่างที่บรรพบุรุษของเราเคยมีเรื่องนี้ก็ไม่เกิด <coughs> คือว่า มีธรรมะไม่ยึดมั่นถือมั่นกันเสียบ้างมีธรรมะ ไม่ถือมานะทิฏฐิกันเสียบ้างมีธรรมะ อดกลั้นอดทน มีธรรมะสันโดษยินดีตามมีตามได้อย่างบรรพบุรุษของเราที่เคยมี บรรพบุรุษของเราก็ยังไม่เคยกินน้ำตาลสีแป้งเลยซ้ำไป ท่านอยู่ได้ด้วยน้ำตาลสีรำ เมื่อสงครามอินโดจีนร้านกาแฟตามบ้านนอกก็ชงกาแฟด้วยน้ำตาลหม้อ แล้วก็ไม่เห็นมีเรื่องอะไร เหมือนกับที่กำลังมีเวลานี้ ธรรมะกลับมาเถิด เพื่อโลกแห่งยุคประชาธิปไตย ธรรมะไม่กลับมาแล้วประชาธิปไตยนั่นแหละจะเชือดคอตัวเอง ระบบการปกครองระบบไหนก็ตามถ้าไม่มีธรรมะแล้วมันจะเชือดคอตัวเองทั้งนั้น ถ้ามีธรรมะแล้วแม้แต่ระบบเผด็จการก็ยังมีประโยชน์และรวดเร็วกว่าระบบคลานงุ่มง่าม และแถมยังไม่มีธรรมะด้วย เราจะต้องช่วยกันทำให้ธรรมะกลับมา ธรรมะต้องการ การ ประพฤติกระทำอย่างไรจึงจะกลับมาเราจะต้องกระทำอย่างนั้น ในครั้งที่แล้วมาอาตมาได้พูดโดยหัวข้อว่า เราต้องมีความคงเส้นคงวา ถูกฝาถูกตัวมีหัวมีหางระวังคางระวังคอ ถอนตอแล้วลงหลัก ในครั้งนี้อาตมาจะพูดโดยหัวข้อว่าต้องรู้ว่ากงจักรหรือดอกบัว เรามาศึกษาให้รู้เรื่องกงจักรหรือดอกบัวกันเถิด ขอโอกาสเล่านิทานปรัมปรานาทีเดียวว่า เปรต ตนหนึ่งมีกงจักรพัดผันอยู่บนศีรษะ เดินมาในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง คนหนุ่มคนหนึ่ง เขาเห็นว่ากงจักรนั้นสวยมากแล้วก็อยากจะได้ ไปขออ้อนวอนขอจากเปรต เปรตบอกว่านี่มันกงจักร มันพับผันอยู่ด้วยความเจ็บปวดท่านจะเอาไปทำไม คนหนุ่มคนนั้นก็ยังจะเอา อ้อนวอนแล้วอ้อนวอนอีกเปรตนั้นก็ยกกงจักรจากศีรษะของตน ใส่ให้บนศีรษะของคนหนุ่มคนนั้นแล้วมันก็ต้องทนทรมาน อย่างนั้นไปจนตาย บัดนี้โลกทั้งโลก กำลังเห็นกงจักรเป็นดอกบัว ขอให้เราสนใจ สิ่งที่น่ากลัวเหล่านี้กันให้มากเป็นพิเศษ อาตมาจะพูดเป็นการเปรียบเทียบเป็นคู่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 ไปให้เห็นว่ากงจักร เป็นอย่างไรดอกบัวเป็นอย่างไร กงจักร คู่แรกก็คือวัตถุนิยม กับธรรมนิยม วัตถุนิยมหลงไหลในความอร่อยอร่อยที่เกิดแต่วัตถุ หมุน โลกทั้งโลก ให้แสวงหาให้สะสมให้บริโภค กันแต่ความอร่อยอร่อยทางวัตถุ นี่กำลังเป็นกงจักร ส่วนธรรมะ หรือธรรมนิยม ที่จะทำความรอดความสงบสุขนั้นเราไม่สนใจ การบูชาวัตถุนิยมนั่นแหละคือการเห็นกงจักรเป็นดอกบัว ขอให้นึกถึงเรื่อง นิทานสอนเด็กเรื่อง ลูกหนูกับแม่หนู ลูกหนูมาบอกแม่หนูว่าไอสัตว์ชนิดหนึ่งน่ากลัวนัก สัตว์ชนิดหนึ่งน่านวลนัก น่ารักนัก แม่หนูบอกว่าเอาแล้ว ไอ้ที่น่าสวยงามนักมันไม่มีอันตรายมันเป็นหน้าไก่ ที่หน้านวลน่ารักอันตรายเหลือประมาณมันเป็นหน้าแมว ได้ยินนิทานเรื่องนี้แล้วก็เขียนเป็นคำกลอนไว้ว่า หน้าไก่อู ลูกหนูว่าน่ากลัวนัก หน้าแมวนวลน่ารักน่าเลื่อมใส แม่หนูว่าลูกเอ๋ยอย่าเขลาไป ที่น่ากลัว นั้นหน้าไก่ ภัยไม่มี หน้าแมวขาวนวลนั่นแหละร้าย เป็นความตาย ของพวกหนูรู้ไว้สิ พวกมนุษย์พากันตายวายชีวี สมัยนี้เพราะหลงแมววัตถุนิยม วัตถุนิยมสวยงามเหมือนกันหน้าแมวปรากฏแก่ลูกหนู คนทั้งโลกหลงไหลวัตถุนิยมบูชาวัตถุนิยม ไอ้แมววัตถุนิยมมันจึงกัดกินลูกหนู วินาศไปให้ทั้งโลก นี่ก็เห็น กงจักร เป็นดอกบัว คู่หนึ่ง ที่นี่คู่ต่อไป ระบบ การศึกษาไม่สมบูรณ์ เป็นเหมือนกับว่าสุนัขหางด้วนนี่เป็นกงจักร การศึกษาที่สมบูรณ์แบบจะเป็นเหมือนดอกบัว การศึกษาไม่สมบูรณ์เหมือนกับหมาหางด้วนนั่นเพราะว่าเรียนกันแต่หนังสือกับวิชาชีพ ไม่มีธรรมะไม่รู้ธรรมะว่าจะเป็นมนุษย์กันอย่างไร เขาฉลาดมากในวิชาหนังสือและอาชีพแล้วก็ไม่มีอะไรมาควบคุมความฉลาดก็ใช้ความฉลาด ไปในทางที่เป็นอันตราย มันจึงเป็นการศึกษาระบบสุนัขหางด้วน หรืออย่างดีที่สุดก็เป็นพระเจดีย์ยอดด้วนไม่มีความน่าดูที่ตรงไหน ขอให้เรามีการศึกษาสมบูรณ์แบบหนังสือก็รู้ฉลาดเฉลียว สามารถในอาชีพ แล้วก็รู้ธรรมะว่าจะเป็นมนุษย์กันอย่างไรโลกนี้จึงจะไม่มีวิกฤตการณ์ พระราชดำรัส ของในหลวงรัชกาลที่5ตรัส เมื่อจัดการศึกษาแผนใหม่ จาก แบบเก่าๆมาเป็นการศึกษาแผนใหม่ที่ปรากฏเหลืออยู่ทุกวันนี้นั่น ท่านปรารภกับสมเด็จกรมพระยาวชิรญาณวโรรสผู้ช่วยจัดว่า ต่อไปนี้มันคงจะโกงกันอย่างวิถาน เมื่อมันรู้หนังสือแบบใหม่รวดเร็วเฉลียวฉลาดแล้วมันจะโกงกันอย่างวิถานวลีนี้อาตมาจำไว้แม่นยำเมื่อได้อ่านเรื่องนี้ นี่แหละการศึกษาที่ไม่มีธรรมะควบคุมมันก็เป็นอย่างนี้ นี่ก็เป็นกงจักร ที่จะต้องมองให้เห็นอย่าเห็นเป็นดอกบัว นี่ก็เป็น กงจักรกับดอกบัวคู่หนึ่งซึ่งจะต้องสนใจ คู่ต่อไป ความเห็นแก่ตนที่บังคับไม่ได้นี่เป็นกงจักร ความเห็นแก่ตนที่บังคับได้นี่เป็นดอกบัว โลกมีความเห็นแก่ตัวนี่มันช่วยไม่ได้มันต้องเห็นแก่ตัวแต่ถ้าเห็นแก่ตัวแล้วบังคับไว้ได้นี่มันก็ปลอดภัย คนที่เห็นแก่ตัวและบังคับไม่ได้มันก็ทำไปตามอำนาจของกิเลสโลภะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้าง ยิ่งรวยก็ยิ่งเห็นแก่ตัว ก็ยิ่งหาทางเอาเปรียบ ถ้าความเห็นแก่ตัวนี้บังคับได้โดยธรรมะแล้วมันก็กลายเป็นดอกบัว คือมันช่วยตัวให้รอดเร็วยิ่งขึ้น แล้วยิ่งรวยก็ยิ่งช่วยเหลือผู้อื่น นี่คือดอกบัว กงจักรดอกบัว คู่นี้ก็ต้องระวังให้ดี เรากำลังใช้ความเห็นแก่ตนหรือพวกของตน ทำวิกฤตการณ์นั้นถาวรขึ้นมาในโลกนี้ นี่คู่ต่อไป อยากจะระบุว่า วัฒนธรรมตะวันตกที่ละทิ้งศาสนา นิยมการปล่อยใจ ไปตามใจตามความรู้สึก แห่งจิตใจ ของยุคปัจจุบันนี้แหละเป็นกงจักร วัฒนธรรมตะวันตกที่เคยยึดหลักศาสนามาอย่างเหนียวแน่น นิยมการรู้จักตัวเองบังคับตัวเองเคารพตัวเองอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย นี่เป็นดอกบัว เรารับวัฒนธรรมตะวันตกชนิดไหนมาแยกดูให้ดีว่าอะไรยังเป็นดอกบัวอะไรยังเป็นกงจักรกลายเป็นกงจักรไปแล้ว อย่าได้นิยมวัฒนธรรมตะวันตกกันอย่างงมงายหลับหูหลับตาเลย นี่ก็คู่หนึ่ง คู่ต่อไปอยากจะพูดว่ากฎหมายในโลกที่ไม่ยอมรับค่านิยมของศีลธรรม นี่เป็นกงจักร เราจะต้องมีกฎหมายหรือระเบียบแบบแผนที่นิยมหรือยอมรับ ค่าของศีลธรรม เรามาพิจารณาดูกันง่ายๆว่ากฎหมายนี้ยังโง่ต่อศีลธรรมขออภัยมันเป็นคำหยาบคายไปสักหน่อยกฎหมายของเรายังโง่ต่อศีลธรรม ยกตัวอย่างเช่นว่า คนมันไปปล้น คนที่กำลังตกทุกข์ได้ยากลำบาก ขี่เรือข้ามน้ำข้ามมหาสมุทรมาเพื่อหาที่ปลอดภัย อิดโรยเต็มทีแล้วก็ยังมีคนไปปล้นและข่มขืนผู้หญิงในเรือลำนั้น นี่ เขาก็ลงโทษกัน ถ้าจับได้ตามบทกฎหมายอย่างธรรมดาสามัญ ไม่ได้เพิ่มโทษความที่มันมีใจดำอำมหิตร้ายศีลธรรมนั้นอีกสักเท่าตัวหรือสองเท่าตัวหรือสามเท่าตัว ก็ยิ่งดี กฎหมายไม่ให้ค่าของศีลธรรมจึงลงโทษตามธรรมดาสามัญเหมือนกันทุกกรณี คนรถคว่ำ นอนหายใจขมแมวขมแมวจะตายอยู่แล้วไอ้คนไม่มีศีลธรรมก็ยังไปปล้นทรัพย์ปลดกระทั่งเสื้อและกางเกงจากคนที่นอนเจ็บอยู่ ถ้าจับได้ก็ยังลงโทษตามปล้นจี้ธรรมดาสามัญไม่เพิ่มโทษความที่มันไม่มีศีลธรรมนั่นอีกสักเท่าตัวหรือ2 เท่าตัวหรือ10 เท่าตัว คนไฟไหม้บ้าน ก็มีคนคอย ขโมยของ นึกดูเถอะคนกำลังไฟไหม้บ้านมันทุกข์ร้อนเท่าไรก็ยังมีคนคอยขโมยของของเขา คนข่มขืนเด็กหญิง รับโทษ เท่าๆกันกับอีกคนหนึ่งซึ่งขโมยมะเขือของเขาตะกร้าหนึ่งเท่านั้น อาตมาเคยสังเกตเห็นอ่านหนังสือพิมพ์ว่าได้รับโทษ6 ปีเท่าๆกัน คิดดูเถอะว่า ศีลธรรมเป็นอย่างไร ผู้ออกกฎหมายไม่เคยมีลูกสาวที่ถูกใครข่มขืนก็เป็นได้ มันจึงพิจารณาโทษเท่ากัน นี่แหละกฎหมายที่ไม่ยอมรับค่านิยมทางศีลธรรมนั้นเป็นกงจักร จะต้องมีกฎหมายที่ยอมรับค่านิยมของศีลธรรมเต็มที่ ถ้ามันทำผิดทางศีลธรรมด้วยแล้วต้องเพิ่มโทษ อีกเท่าตัวหรือ2 เท่าตัวหรือ10 เท่าตัวจึงจะ เป็น ความยุติธรรมตามแบบของศีลธรรม ทำให้โลกนี้มีความสงบสุข นี่ก็เป็นกงจักรหรือดอกบัวคู่หนึ่ง ทีนี้คู่ถัดไป เรามีของสั่งนอกของสั่งนอกในอัญญประกาศ เราชอบของสั่งนอก ระบบการศึกษาก็ดีก็สั่งนอกมาวัฒนธรรมก็ดีสั่งนอกมาศิลปะ ก็สั่งนอกมาระบบการกินดีอยู่ดีก็นิยมตามแบบของนอกสุรานารีก็นิยมแบบของนอกการแต่งเนื้อแต่งตัวเต้นรำ ก็นิยมของสั่งนอก นี่เรียกสั้นๆว่าของสั่งนอก ของสั่งนอกที่ไม่ได้รับการปรับปรุงแก้ไข เฉลยหรือว่าแก้ไขไม่เหมาะสมแก่ความเป็นไทยนี่เป็นกงจักรทั้งนั้น ต้องได้รับการแก้ไขกลั่นกรองอย่างละเอียดสุขุมจึงจะกลายเป็นดอกบัวเราก็ไม่ทำกัน ถ้าเราไปหลงความอร่อยอร่อยทางเนื้อหนังในแบบของสั่งนอกกันเสียหมด เราก็ทรุดโทรมทางเศรษฐกิจ ไม่สมดุลในทางเศรษฐกิจก็เพราะว่าเอาของสั่งนอกเข้ามากินมาใช้โดยไม่มีการแก้ไข นี่ก็เป็นกงจักรและดอกบัวคู่หนึ่งซึ่งต้องระวังให้ดี คู่ต่อไป สิ่งประดิษฐ์แห่งยุคนี้เช่นเรื่องปรมาณูก็ดีเรื่องอวกาศก็ดีเรื่องอิเล็กทรอนิกส์ก็ดี คอมพิวเตอร์ก็ดี ควบคุมมันไม่ได้ โดยหลักของธรรมะ มันก็กลายเป็นสิ่งที่ให้โทษ เราตกเป็นทาสของมันก็ใช้มันไปแต่เพื่อส่งเสริมกิเลสของดีวิเศษเหล่านี้ก็เอามาใช้เพื่อเชือดคอตัวเอง ให้ลุ่มหลง มนุษย์กำลังใช้มันเพื่อเชือดคอมนุษย์กันเองด้วยความก้าวหน้าในสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้ด้วยดีทั่วทั้งโลกกำลังเป็นอย่างนี้นี่ก็คู่หนึ่ง คู่ต่อไปอยากจะให้สังเกตหรือเปรียบเทียบว่าไอ้เหงื่อหรือความเหน็ดเหนื่อยนั่นมันเป็นดอกบัวประกอบไปด้วยธรรมะ ถ้าเรายังบูชาเหงื่อบูชาความเหน็ดเหนื่อยแล้ว อันธพาล ก็จะไม่มีตามท้องถนนอันธพาลที่เกลื่อนตามท้องถนนก็มีงานทำแล้วก็หมดไป แต่ทุกคนเกลียดเหงื่อไม่นิยม ความเหน็ดเหนื่อยไม่มีใครชอบทำงาน ทุกคนที่มันทำงานนั่นมันไม่ได้ทำด้วยใจชอบ มันทำด้วยความจำเป็นบังคับเพราะฉะนั้นมันจึงพร้อมที่จะเอาเปรียบ หรือรวยลัดอยู่เสมอไม่มีใครชอบเหงื่อไม่มีใครชอบเหน็ดเหนื่อย เขาชอบความสำรวยความเป็นทาสอร่อยอร่อยทางเนื้อทางหนังนี้มันเป็นกงจักร กงจักรชนิดนี้คนกลับเห็นเป็นดอกบัวอันธพาลจึงเต็มบ้านเต็มเมือง สื่อมวลชนทั้งหลายหลายสิบชนิดก็ยังส่งเสริม กงจักรเหล่านี้อยู่อย่างกับว่ามันเป็นดอกบัว อบายมุขจึงเฟื่องฟูเต็มบ้านเต็มเมืองนี่ก็คู่หนึ่ง คู่ถัดไปขอให้มอง กันให้ละเอียดสักหน่อยตามพระพุทธภาษิตที่ว่า คำด่าชี้โทษนั่นเป็นเหมือนการชี้ขุมทรัพย์นี่มันเป็นดอกบัว คำประจบสอพลอพนาวพนอนี้มันเป็นกงจักร ทำความวินาศ คำด่าชี้โทษซึ่งเป็นการชี้ขุมทรัพย์นั้นใครชอบบ้าง ไม่มีใครชอบ เดี๋ยวนี้แม้แต่มองหน้ากันเท่านั้นมันก็ยิงแล้วอย่าว่าไปชี้โทษชี้ ทางอะไรเลย ประจบสอพลอพนาวพนอนี่ใครๆก็ชอบแม้จะเป็นกงจักรก็เอามาเป็นดอกบัว เพราะว่ามันอาจจะทำให้ได้เลื่อนขั้น ปีละ2 ขั้น นี่ก็เป็นดอกบัวและกงจักรคู่หนึ่งซึ่งจะต้องสนใจว่าให้ดี คู่ต่อไป อยากจะชี้ไปยังที่อนิถารมณ์ สิ่งที่ไม่ ชวนให้รักใคร่กำหนัดหลงไหลต้องอดทนต้องมีความทุกข์หรือตัวความทุกข์นั่นเองมันเป็นดอกบัว ความทุกข์นี้สอนดีกว่าความสุขสอนจริงกว่าความสุขสร้างคนให้ดีให้นิยมธรรมะ นี่คนก็กลับเห็นดอกบัวนี่ว่าเป็นกงจักรไปเสีย ส่วนอิทธารมณ์ความอร่อยอร่อยสนุกสนานความเป็นอยู่ด้วยความหยิบโยง เห็นแต่ความเล่นหัวนี่ หลอกให้คนโง่หลอกให้คนหลงให้ติดตังเป็นยาเสพติดระวังให้ดีนี่คือยาเสพติดอันร้ายกาจ มันเป็นกงจักรแต่ทุกคนก็เห็นเป็นดอกบัว อันนี้ก็คู่หนึ่ง คู่ถัดไปอยากให้มองให้ละเอียดสักหน่อยว่า จิตที่คิดจะให้นั่นสบายกว่าจิตที่คิดจะเอานี่มันเป็นดอกบัว แต่ไม่ค่อยมีใครชอบเห็นเป็นเรื่องบ้าเรื่องบอไปเสีย ส่วนจิตที่คิดจะเอาจะเอาจะเอาเปรียบเนี่ยมันเผาลนคนนั้น ตั้งแต่ต้นจนปลายมันเป็นกงจักร แต่คนก็กลับเห็นว่ามันเป็นดอกบัวแข่งกันมีจิตชนิดนี้จะเอาจะเอาจะเอา แผดเผาจิตใจเหมือนกับว่าเป็นเปรตอยู่ตลอดเวลา สร้างโลกให้เต็มไปด้วยคอร์รัปชันทุกหัวระแหง ไปเทียบเคียงดูให้ดีๆว่าจิตที่คิดจะให้นั้นสบายกว่าจิตที่คิดจะเอา เราก็เลือกดอกบัวกันให้ถูกต้องนี่ก็คู่หนึ่ง คู่ถัดไป ช่องว่างระหว่างชนชั้น คือความไม่เป็นธรรม อย่างยิ่งนี่มันเป็นกงจักร เราก็ยังไม่คิดจะอุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่องว่างระหว่างข้าราชการกับประชาชน ข้าราชการมีเงินเดือนสูงมีเงินช่วยเหลือมี สวัสดิการอะไรมากมาย ประชาชนยังเหน็ดเหนื่อยอาบเหงื่อต่างน้ำ ก็ยังมีรายได้ไม่เท่ากับข้าราชการชั้นอันดับต่ำสุด ไม่คิดจะอุดช่องว่างด้วยธรรมะ แล้วไปอุดช่องว่างด้วยการต่อสู้อย่างนี้มันก็น่าหัว ความไม่มีช่องว่างนั่นเป็นดอกบัว มันแสดงความมีธรรมะอยู่ในนั้นเราต้องเอาธรรมะมาอุดช่องว่างเมตตากรุณาโดยธรรมะ ไม่ใช่ด้วยการยื้อแย่งทางการเมือง ในการมีช่องว่างแปลกๆอีกแบบหนึ่งอาตมาก็อยากจะเพียงแต่เอามาเล่าสนุกๆว่า เมื่อเขา เอาลิงอุรังอุตังมาจากอินโดนีเซียหนังสือพิมพ์ก็มีข่าวว่า มีค่าเลี้ยงดูเดือนละ 3,000 บาท มีคนถามอาตมาว่าท่านอาจารย์ได้นิจภัตเดือนละเท่าไร อาตมาบอกว่า200กว่าบาท ลิงอุรังอุตังที่สวนสัตว์ดุสิตนั่นได้นิจภัตเดือนละ 3,000 บาท มันเป็นช่องว่างทาง วัฒนธรรมหรือว่าเป็นช่องว่างทางอะไรก็ไปคิดกันดูเอง มันก็เป็นช่องว่างที่ควรจะคิด อย่าให้มีกงจักรอย่าให้มีดอกบัวอย่าให้มีกงจักรให้มีแต่ดอกบัว มนุษย์ก็จะไม่มีปัญหารบราฆ่าฟันคือไม่มีช่องว่างถ้ามีช่องว่างก็อุดมันด้วยธรรมะ อย่าอุดด้วยการยื้อแย่งทางการเมือง ที่นี้คู่สุดท้าย เวลาจะหมดแล้ว ก็อยากจะระบุว่า ศาสนาไม่ใช่ยาเสพติด หรือเป็นทางแห่งกาฝากสังคม ศาสนานั้นเป็นดอกบัวจะกำจัดยาเสพติดทั้งทางกายและทางจิต ถ้ามีธรรมะมีศาสนาแล้วไม่ติดเฮโรอีน ไม่ติดยาเสพติดทางจิตคือความอร่อยอร่อยสนุกสนานทางกามารมณ์ จนสถานที่อบายมุขเปิดเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด เพราะมีคนติดยาเสพติดทางจิตใจ ยุวชนของเราก็มองไม่เห็นเป็นกงจักรไปมั่วสุมกันอยู่ที่นั่น กระทรวงศึกษาธิการจะมีระเบียบอย่างไรก็เป็นหมันเพราะว่าเขาติดยาเสพติด ทำไมไม่เอาศาสนามาใช้เป็นเครื่องมือ ทำลายล้างยาเสพติด จะออกแต่กฎระเบียบอย่างนี้อยู่แก่คนที่ไม่มีศาสนานั้นมันคงจะเป็นไปไม่ได้ ศาสนาไม่ใช่ยาเสพติด นั่น เป็นสิ่งที่กำจัดยาเสพติดเป็นดอกบัว สื่อยุวชนสื่อมวลชนที่ยั่วยุความรู้สึกทางกามารมณ์นั่นแหละเป็นกงจักร เพราะให้เกิดความเกลียดชังธรรมะ เกลียดชังศาสนาหนังสือรายค่าภาพยนตร์วิทยุโทรทัศน์เพลง ที่ขอกันทางวิทยุตอนดึกๆอะไรมากมายหลายอย่างนี่พิจารณาดูเถิด ส่งเสริมกามารมณ์ความรู้สึกทางกามารมณ์กับเด็กวัยรุ่นสักเท่าไร ถ้าไม่ส่งเสริมทางราคะกามารมณ์ก็ส่งเสริมทางโมหะ ถ้าไม่เกลียดชังธรรมะเกลียดชังศาสนานี่มันก็ต้องเป็นกงจักร เรากำลังมีกงจักรและส่งเสริมกงจักรกันอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองเพราะไม่รู้ว่าอะไรเป็นดอกบัวไม่รู้ว่าอะไรเป็นกงจักร ขอให้เลิกเห็นว่าศาสนาเป็นยาเสพติดกันเสียที ให้เห็นตามที่เป็นจริงว่ามันเป็นดอกบัวจะกำจัดยาเสพติดในโลกทั้งโลกอย่าให้มียาเสพติดทั้งทางจิตและทั้งทางวัตถุ โลกนี้ ก็จะเป็นโลกของมนุษย์ที่อยู่ด้วยความสงบสุขไม่ต้องละอายแมว อีกต่อไป เรากำลังละอายสัตว์เดรัจฉานเพราะไม่มีธรรมะ ถ้าเรามีธรรมะแล้วเราก็ไม่ต้องละอาย และเราจะยังทำประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นได้มากกว่าสัตว์เดรัจฉานหลายร้อยเท่าหลายพันเท่า ก็เรียกว่ามนุษย์เป็นสัตว์ที่ประเสริฐที่สุดยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน เดี๋ยวนี้เรากำลังมีปมด้อย ให้สัตว์เดรัจฉานหัวเราะเยาะ เพราะมนุษย์ยังต้องกินยาแก้ปวดศีรษะแก้นอนไม่หลับแก้โรคประสาทกันเป็นตันๆต่อวันทั้งโลก ขอให้ธรรมะกลับมาวิกฤตการณ์อันเลวร้ายเหล่านี้ก็จะหายไป ขอให้เรามีดวงตาอันแจ่มใสมองเห็นกงจักรเป็นกงจักร มองเห็นดอกบัวเป็นดอกบัวเถิด ธรรมะก็จะกลับมา ช่วยให้เราทุกคนเป็นมนุษย์ได้รับสิ่งที่ดีที่สุดสมตามความปรารถนา ปาฐกถาธรรมสมควรแก่เวลาขอยุติลงด้วยความหวังว่า ตอนนี้ไปมนุษย์ จะเห็นกงจักรเป็นกงจักรเห็นดอกบัวเป็นดอกบัวรักษาความเป็นมนุษย์ของตนไว้ได้ ด้วยการเป็นอยู่กันอย่างสงบสุข การบรรยายสมควรแก่เวลาขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้